สนับสนุนรายการโดย แอปโก บริษัทเอเชียนไฟโตซูติคอลจำกัดมหาชน ผู้ได้รับ3รางวัลยอดเยี่ยม จากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย รางวัลบริษัทผลการดำเนินงานยอดเยี่ยม รางวัลผู้บริหารสูงสุดยอดเยี่ยม และรางวัลการรับผิดชอบต่อสังคมเพิ่มขึ้นยอดเยี่ยม ภูมิคุ้มกันที่ไม่สมดุลทำให้เกิดภูมิแพ้อากาศ กรดไหลย้อน กระเพาะลำไส้อักเสบ ติดเชื้อ เข่าอักเสบ เบาหวาน เนื้องอกและมะเร็ง Operation BIM สร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล มิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ ด้วยวิทยาการภูมิคุ้มกันล่าสุดในศตวรรษที่ 21 ปลอดภัย ไร้ผลข้างเคียง
คณะนักวิจัย Operation BIM ของ APCO ได้ร่วมกันวิจัยพัฒนา ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ที่มีสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งและบัวบก ให้เข้าไปร่วมกันทำงานเสริมประสิทธิภาพกันในร่างกาย แล้วทำให้เม็ดเลือดขาว ซึ่งก็คือ TH1 TH2 TH17 แล้วก็ T regulator ร่วมกันทำงานอย่างบูรณาการ แล้วก็ทำให้มีภูมิคุ้มกันที่สมดุล ที่สามารถป้องกันอาการที่ไม่ปกติที่อาจจะเกิดขึ้นกับร่างกาย ในขณะเดียวกันก็สามารถปรับให้อาการผิดปกตินี้ในร่างกายกลับสู่สภาวะปกติได้ ก็ถือว่าเป็นการใช้อาหารให้เป็นยา เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพอย่างปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับนี่คือรายการมิติใหม่เพื่อสุขภาพนะครับรายการที่เราพยายามจะพูดคุยกันถึงเรื่องภูมิคุ้มกันในร่างกายที่สมดุลซึ่งถือเป็นมิติใหม่ในการจะดูแลรักษาสุขภาพของเรานะครับโรคหนึ่งที่หลายคนกลัวมากถ้าคนพบเจอเนี่ยบางคนเป็นลมสะดุ้งญาติพี่น้องผวากันหมดก็คือเรื่องของมะเร็งนะครับแต่ปรากฏว่ากลุ่มนักวิทยาศาสตร์ไทยที่เรียกว่า Operation BIM นั้นเนี่ยได้กระทำการทดลองในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับมะเร็งที่กำลังทำลายคุณภาพชีวิตของคนคำว่าทำลายคุณภาพชีวิตนี่ก็แปลว่าในช่วงที่รอวันที่จะไปเนี่ยจิตใจมันหดหู่มันไม่มีความสุขเลยเรื่องนี้เนี่ยเขามีอะไรเกิดขึ้นอย่างไรบ้างแล้วกระบวนการทางวิทยาศาสตร์อธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ได้อย่างไรต้องฟังหัวหน้าคณะ Operation BIM ศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์ วิริยะจิตราครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องขอนิมนต์เลยนะครับเพราะเรื่องนี้รู้สึกจะเป็นเรื่องใหญ่มากอาจารย์เชิญเลยครับ
ครับ เพราะว่าทุกๆวันเนี่ย1 ชั่วโมงผ่านไป คนไทยเสียชีวิตด้วยมะเร็ง 7 คน
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าปีหน้ามันจะมีมากขึ้นมากขึ้น เพราะว่าสิ่งแวดล้อมมันไม่เอื้อนะฮะ
ค่ะ คือสิ่งที่ทำให้เกิดความระคายกับผิวหนังจนกระทั่งเกิดเนื้อร้ายเนี่ยมันเยอะขึ้น
ครับ ครับ
ทั้งอาหารแล้วก็สิ่งที่อยู่ภายนอก
ครับวันนี้ผมอาจจะต้องใช้วิทยาศาสตร์อธิบายเยอะหน่อย
ค่ะ
นะครับจนบางครั้งถ้าท่านผู้ฟังโดยเฉพาะยิ่งผู้ที่มีหน้าที่ควบคุมไอ้การพูดลักษณะนี้ฮะเข้าใจว่าผลิตภัณฑ์ของเราเป็นยาหรือเปล่านะครับเพียงแต่เราอธิบายลึก เมื่อมันลึกมันฟังดูเหมือนกับคล้ายๆกับว่าเป็นยา
แต่นี่ไม่ใช่ยารักษาโรคมะเร็งแน่นอนค่ะ
ครับ ก็เพียงแต่ว่าเราติดตามว่าการใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของเราเข้าไปทำอะไรกับร่างกาย ทำอะไรกับส่วนไหนทำอะไรกับเซลล์อย่างไร แล้วผลิตภัณฑ์ที่เราใช้เนี่ยมีโมเลกุลไหนขององค์ประกอบทำหน้าที่นั้น
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราเจาะลึกเข้าไปมากๆแต่จริงๆก็คือเจาะลึกในศาสตร์ของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนั่นเองนะครับเพราะเราเริ่มจากอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
เม็ดเลือดขาวในร่างกายของเราที่สร้างภูมิคุ้มกันนะฮะ
ค่ะ
เพื่อกำจัดสิ่งแปลกปลอมเนี่ยกระตุ้นจะไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตให้ทำหน้าที่จัดการกับสิ่งแปลกปลอมก็จะมีอยู่3ตัวคือ
ค่ะ
T helper 1 T helper 17 แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
T helper 9นะครับ
ค่ะ
ในปี 2008 นะฮะปี 2008 ก็นักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกจริงๆชาวจีนที่อยู่ที่เท็กซัสออสตินนะครับเขาก็ค้นพบเม็ดเลือดขาว TH17 นะฮะแล้วก็ได้มีการ พิมพ์ ผลงานเผยแพร่ว่า TH17 เนี่ยซึ่งเป็นเม็ดเลือดขาวที่เขาพบใหม่เนี่ย
ค่ะ
สร้าง interleukin 17 interleukin 22 หลั่งสาร 2 ตัวนี้ออกมานะฮะแล้วก็จะไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวในร่างกายที่ทำหน้าที่ป้องกันตัวเองเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ให้ไปจัดการกับสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกายเช่นเชื้อราแบคทีเรียไวรัสเนื้องอกและมะเร็งนะครับ
ค่ะ
มีอีก2ตัวที่ทำหน้าที่ตรงนั้นคือ T helper 1 และ T helper 9 แต่ตอนนี้เรามาเจาะเรื่อง TH17 ซึ่งเป็นเม็ดเลือดขาวที่สำคัญมากๆณ
อ่าฮะ
วันนี้
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นเม็ดเลือดขาวที่สำคัญมากๆในอนาคตนะครับไม่เพียงแต่ดูแลมะเร็งเท่านั้นแต่จะมีเป็นประโยชน์ต่อผู้ป่วย
ค่ะ
HIV ด้วย
เขาเป็นยาม
นะครับเป็นผู้ติดเชื้อ HIV ด้วยครับ
นะเขาเป็นยามที่จะป้องกันไม่ให้สิ่งเหล่านี้เข้ามารบกวนชีวิตเรา
ครับ
นะคะ
ทีนี้ ที่เราสร้างขึ้นมาถ้าเป็น TH17 มันก็ต้องมีสมดุลนะฮะ
ค่ะ
มีมากไปไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
ถ้ามากไปมันก็จะเกิดโรคแพ้ภูมิตัวเองที่รุนแรง
โอเคก็จะเป็นสะเก็ดเงินบ้างจะเป็นข้อเข่าอักเสบจะเป็นภูมิแพ้ไอจามต่างๆ
ครับโอเค ครับ ครับ ครับเพราะฉะนั้นต้องมีภาวะสมดุลของ TH17 นะฮะทีนี้
ค่ะ
<coughs> ในประเทศอเมริกาครับเมื่อนักวิทยาศาสตร์ที่ผมพูดถึงคือดร.ดองตอนนี้ไปอยู่เมืองจีนแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เขาทำงานอย่างนี้ครับเขาฉีดเซลล์มะเร็งปอดเนี่ยเข้าไปในหนูพร้อมกับตัวกระตุ้นเพื่อให้หนูเป็นมะเร็งปอด
ค่ะ ค่ะ
ทำเพื่อจะการเป็นการวิจัยนะครับแน่นอนหนูทุกตัวก็เป็นมะเร็งปอดนะครับต่อมาครับเขาฉีดเซลล์มะเร็งปอดพร้อมกับเม็ดเลือดขาว TH17 ที่เขาค้นพบใหม่เนี่ยเข้าไปในหนู
ค่ะ
อาจารย์เชื่อไหมหนูไม่เป็นมะเร็งปอด
ทั้งที่ได้รับเชื้อมะเร็งเข้าไป
เช่นเดียวกันครับ
แต่เจอ TH17 จัดการ
ครับก็ไม่เป็นนะฮะก็เป็นการป้องกันไปทีนี้พอเอากลุ่มหนูที่เป็นมะเร็งแล้วเนี่ยเป็นมะเร็งปอดแล้วคราวนี้ก็ฉีด TH17 T helper 17 เข้าไป มะเร็งปอดลดลงนะฮะอาจารย์ลดลงจาก 100% เหลือ 25% ในเวลา 16 วัน
ก็แปลว่าก่อนหน้านั้นไม่มียามดูแล
ครับ
พอใส่TH17 เข้าไปก็เหมือนส่งยามเข้าไปดูแล
ครับ
เมื่อส่งยามไปดูแลก็มะเร็งก็จะต้องหายลดไป
ทีนี้ ครับ ในจากการทดลองตรงนี้ก็คือ TH17 ไม่เพียงแต่ป้องกันไม่ให้เกิด
ค่ะ
มันยังไปจัดการกับมะเร็งได้ด้วยนะครับซึ่งเป็นการค้นพบ
คือมันทำให้ลดลง
ครับงานนี้ก็ทำให้ดร.ดงเขาได้รางวัลดีเด่นของมหาวิทยาลัยนะครับงานวิจัยดีเด่น
อืม
ต่อมาครับพองานวิจัยนี้ออกมาก็มีนักวิทยาศาสตร์กลุ่มอื่นๆเนี่ย
ค่ะ
ก็เพื่อจะพยายามที่จะสร้าง TH17 ขึ้นมาเพื่อจะดูแลอาการผิดปกติจากมะเร็งนะฮะแต่เนื่องจากว่าควบคุมปริมาณการใช้ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ก็เกิดผลข้างเคียงมาก
อืม เยอะเกินไป
ครับเยอะเกินไปจนกระทั่งเสียชีวิตนะครับ
ค่ะ
จนกระทั่งในปีต่อมานะครับที่University of Pennsylvania Medical School นะครับก็ พยายามพัฒนาการเพิ่ม TH17 คราวนี้วิธีการพัฒนาของเขาอาจารย์เชื่อไหม เขาใช้วิธีใช้เชื้อ HIV
อืม
เชื้อที่ทำให้เกิดเป็นโรคเอดส์นะครับ
ไปที่เอดเลยนะ อืม
เขาฉีดเชื้อ HIV เข้าไป เขาใช้ HIV ใส่เข้าไปในเลือดของคนที่เป็นมะเร็งนะฮะที่เอามาจากร่างกาย
ค่ะ ค่ะ
ใส่เข้าไป ในเลือดที่เอามาแล้วก็ให้เลือดเนี่ยจำว่ามี HIV เข้ามานะ แล้วก็จะมีการสร้างเม็ดเลือดขาวคือสร้าง TH17 ขึ้นมา
ไปสู้กับ HIV
สร้าง TH1 TH17 นะฮะโดยเฉพาะยิ่ง TH17 แล้วก็เอาเลือดที่เพิ่ม TH17 จากการเอา HIV ใส่เข้าไปเนี่ย ป้อนเข้าไปในคนคนนั้นใหม่
ค่ะ
ทีนี้ก่อนที่ผมไปถึงตรงกลองการป้อนเชื้อ HIV ที่เขาเอามาใช้ต้องเป็นเชื้อ HIV ที่เฉื่อยนะฮะ
อ่า
ถ้ามันไม่เฉื่อยนะยุ่งนะฮะ
เดี๋ยวมันจะไปยุ่งมันทำให้เป็นเอดไปเลย
ครับต้องไม่เป็นเชื้อ HIV ที่แกล้งนอนหลับนะอาจารย์
อ่าฮะ
ก็เป็นเชื้อที่เฉื่อยจริงๆไม่สามารถที่ขยายตัวได้ครับ ทีนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นจากการใช้ตรงนี้2ใน3รายที่เป็นเม็ดเลือดขาวอาการก็หายนะครับ
อืม
หายขาดเลยนะฮะ
ค่ะ
แต่ก่อนที่จะหายเนี่ยผลข้างเคียงสูงมากเข้าโคม่านะฮะ 2-3 ครั้งแต่ในที่สุดก็หายจากมะเร็งเม็ดเลือดขาว
อืม โอ้แต่ถ้าเกิดเข้าโคม่า2-3 ครั้งอาจารย์คนก็ต้องมีอาการตกใจญาติพี่น้องก็ตกใจแย่เลย
ครับ ครับก็ รายที่ 3ไม่หาย
อ่า อ่า
แต่ดีขึ้นนะฮะ
อ่า
โดยสรุปจากตรงนี้ก็คือว่า TH17 ถ้าเราจะเพิ่มต้องอยู่ในปริมาณที่เหมาะสม มากเกินไปก็ไม่ได้อาจจะหายแหละแต่ผลข้างเคียงสูงมาก
นี่แหละ keyword ของเราล่ะคือคำว่าสมดุล
บาง ครับ ใช่ครับแต่ถ้าน้อยไปก็แค่ทำให้ดีขึ้น
ค่ะ
มะเร็งมันก็ยังอยู่
ค่ะ
นี่คือที่คืองานวิทยาศาสตร์นะครับทีนี้ จากตรงนี้ เราจะสรุปได้ว่า TH17 ป้องกันและจัดการกับเซลล์มะเร็งได้นะครับ ขณะนี้เป็นการแข่งขันกันระหว่างนักวิทยาศาสตร์อเมริกัน ญี่ปุ่น และอังกฤษ
นะ
พยายามสร้าง TH17 โดยใช้เชื้อ HIV ที่เฉื่อย
ค่ะ
ให้อยู่ในปริมาณที่ควบคุมได้
ค่ะ
ในให้เกิดขึ้นในร่างกาย
ค่ะ
ตอนนี้ถ้าหากใครทำได้ก่อนก็คือผู้นำ ในการดูแล
เพราะถ้าคุมไม่ดีนี่ผลข้างเคียงนี่แย่เลยนะครับเพราะว่าติดเชื้อเอดส์เลย
มะเร็ง ครับ ครับ ทีนี้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกของวิทยาศาสตร์ในการจัดการกับมะเร็งนะครับ ท่านผู้ฟังที่ติดตามงานของเรา เราบอกว่า หลังจาก 15 วันของการกินแคปซูลชนิดหนึ่งของเรา
ค่ะ
เราสร้าง TH17 ได้เพิ่มขึ้น 5 เท่า ในเวลา 15 วันเท่านั้นเอง กินแคปซูล 4 แคปซูล
ค่ะ
แล้วเราต้องไปรอให้มีการค้นพบใช้เชื้อ HIV ไปจัดการสร้าง TH17 ไหมครับ
อย่าเสี่ยงกันตรงนั้นเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อครับสักครู่ครับ
ครับ
เรื่องราวทางวิทยาศาสตร์อาจจะสลับซับซ้อนนะครับแต่เข้าใจง่ายๆว่าเรามีตัวยามที่สำคัญก็คือ TH17 ในการที่จะป้องกันไม่ให้เกิดมะเร็งหรือว่าไปทำลายไอ้เจ้าเชื้อร้ายต่างๆทั้งหลายนั้นแต่ว่ามันก็มีเรื่องความสำคัญในแง่ คำว่าสมดุลเพราะถ้ามีมากเกินไปนั้นผลข้างเคียงน่ากลัวมากนะฮะเพราะฉะนั้นทางด้านนักวิทยาศาสตร์ไทยของเราจึงต้องหาทางในการที่จะทำให้คนที่เป็นมะเร็งนั้นได้คุณภาพชีวิตกลับคืนมาด้วยการมี TH17 ที่พอเหมาะพอเจาะในลักษณะที่สมดุลค่ะเชิญฟังอาจารย์พิเชษฐ์ต่อค่ะ
ครับ เมื่อเบรกที่แล้วเราบอกว่า TH17 มองป้องกันการเกิดมะเร็งนะครับขณะเดียวกันก็จัดการกับเซลล์มะเร็งได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นแคปซูลของเราเราต้องแน่ใจว่ามันมีประสิทธิภาพอย่างนั้นนะครับ จากการทดสอบของเราก็พบว่ามันเพิ่ม TH17 ด้วยประสิทธิภาพสูงมากเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังเพิ่มเม็ดเลือดขาวอีก2ตัวคือ TH1 นะซึ่งมีหน้าที่คล้ายๆกัน
ค่ะ
แล้วก็ยังมี TH9 ด้วยที่มันเพิ่มขึ้นมานะครับโอเคเรามาดูผลการทดสอบนะครับ
ค่ะ
จากการกินแคปซูลของเรา 4 แคปซูลต่อวันเป็นเวลา 15 วัน แล้วเปรียบเทียบกับคนที่กินแคปซูลแป้ง ในเวลาเดียวกันขนาดเดียวกันเจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูแล้วก็เปรียบเทียบว่า
ค่ะ
TH1 TH2 T เหล่านี้มันเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะครับ
ค่ะ
เราดูที่ TH1 นะครับเราก็วัดดูจากไอสารที่ TH1 มันหลั่งออกมานะระหว่างในกลุ่มของคนที่กินแคปซูลของเรากับกินแคปซูลแป้งแล้วก็เราจะพบว่าคนที่กินแคปซูลของเราเนี่ยมัน
ค่ะ
TH1 เพิ่มขึ้นนะฮะทีนี้
ค่ะ
TH1 มันมีหน้าที่อะไรมีหน้าที่กระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตให้จัดการกับเชื้อราแบคทีเรียไวรัสเนื้องอกและเซลล์มะเร็ง
โอเค
เมื่อมันเพิ่มขึ้นดีไหมครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
นะครับแน่นอนนะครับแล้วก็ดูต่อไปครับ TH17 นะครับ อาจารย์ดูสีเขียวนะฮะ
ไอตัวนี้สำคัญมากนะฮะเพิ่ม5 เท่า
ครับเมื่อเทียบกับสีเหลืองนะฮะมันเพิ่ม5เท่า
ค่ะ
เพิ่ม5เท่ามันรู้ว่าฟังมันก็น้อยๆนะแต่เราเวลาพูดเว่อร์ๆบอก 500% ครับเมื่อมันเป็นอย่างนี้ว่า
แต่มันเป็นเพชฌฆาตในการที่ทำลายเชื้อ
ครับ ครับ ความสามารถของเซลล์นะฮะที่จะเพิ่มความสามารถของเซลล์เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตนะครับจัดการกับเนี่ยสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกายไม่ว่าจะเป็นเชื้อราแบคทีเรียไวรัสเนื้องอกหรือมะเร็งนะฮะเมื่อประสิทธิภาพที่ดีมากนะครับแล้วก็ดูต่อไปนะครับเราก็พบว่าในกลุ่มคนที่ใช้แคปซูลของเรามี
ค่ะ
interleukin 9 เพิ่มขึ้นอีกนะครับแล้วเมื่อปี 2012 นักวิทยาศาสตร์เพิ่งจะพิมพ์ผลงานเผยแพร่ออกมาว่า interleukin 9 เนี่ยมันออกมาจากเม็ดเลือดขาว TH9
ฮะ
แล้วก็มีข้อมูลยืนยันว่ามันจะเป็นตัวไปเพิ่มความสามารถของเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตในการจัดการกับเซลล์มะเร็งด้วย
แปลว่าจะฆ่าเก่งขึ้น
ครับเพราะฉะนั้นในแคปซูลของเราเนี่ยถ้ากินเข้าไป 4 แคปซูลต่อวันในวันที่ 15 มันมีการเพิ่ม TH1 เพิ่มขึ้น 2 เท่า
ค่ะ
ซึ่งเป็นตัวกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตให้จัดการกับเซลล์มะเร็ง
ค่ะ
เพิ่ม TH9 interleukin Th17
ค่ะ
ซึ่งหลั่ง interleukin 19 17 นะครับแล้วก็ไปเพิ่มความสามารถเพิ่มขึ้นถึง 5 เท่า
ค่ะ
แล้วยังเพิ่ม interleukin 9 ซึ่งมาจาก TH9 อีก
ค่ะ
มันมีเม็ดเลือดขาวถึง 3 กลุ่มที่ทำหน้าที่ไปจัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายโดยตรง
มี 3กองทัพว่างั้นเถอะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครจะแปลกปลอมเข้ามาเนี่ยจะมุดรั้วนั่นก็มีอยู่ทัพหนึ่งจะปีนหลังคาก็มีอีกทัพหนึ่งจะเข้าทางประตูหน้าก็มีอีกทัพหนึ่งเข้ามายาก
ครับ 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 ครับเพราะฉะนั้น จึงไม่ได้แปลกใจเลยว่าที่ผ่านมาเป็นเวลา 6-7 ปีเนี่ย จึงมีผู้ที่ คุณภาพชีวิตดีขึ้น
ฮะ
นะที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วก็ยังดีขึ้น
ฮะ
จนบัดนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่นี่นะฮะ
คือเท่าที่ ได้ยินได้ฟังพวก testimonial ของอาจารย์ที่มานะครับหลังจากที่อาจารย์ได้ทำการทดลองเนี่ย เขาบอกว่าเขามีชีวิตเลยช่วงที่หมอเคยกำหนดแทบทุกคน
ครับ
นะฮะคือบางคนเนี่ยหมอบอกว่าปีหนึ่ง6 เดือนอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ตอนนี้ทุกคนเนี่ยเลยช่วงนั้นมาหมดแล้ว
ครับ ต้องเรียนย้ำอีกทีครับถ้าผมไม่ได้เอางานวิทยาศาสตร์จากการทดสอบของเรามาเกริ่นก่อน สิ่งที่ผมพูดต่อไปนี้ทุกคนจะกล่าวหาว่าผม overclaim
ฮะ
เพราะไม่มีพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์เลย
ฮะ
เมื่อท่านได้ฟังพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์เข้าไปแล้วนะก็จะได้เข้าใจว่าคนเหล่านี้ครับ เขาจะมีชีวิตดีขึ้นอย่างไรนะครับนี่คือคนที่เข้ามานะครับเยอะมากมันมีเยอะกว่านี้นะแต่บางคนก็ไม่อยากเปิดเผยตัวนะครับทีนี้มาดูรายการ
ฮะ
บางรายพิเศษ จริงๆนี่คือชาวมาเลเซีย
ค่ะ
มิสเตอร์วองครับเขาเป็นมะเร็งในโพรงจมูกในปี 94 1994 นะครับ
ค่ะ
ผ่าตัดแล้วก็ไม่ทำให้ดีขึ้นก็เจ็บป่วยจากอาการหวัดตลอดเวลา
ค่ะ
2 ปีต่อมาอาการลามปามครับแล้วก็ค่า CA คือตัวบ่งชี้มะเร็งเนี่ยขึ้นไปสูงมากถึง 50 คนปกติอย่างอาจารย์อย่างผมเนี่ยเรามี CA ต่ำกว่า 5 เพราะนั้นไม่มีปัญหาใดๆแต่มิสเตอร์วองขึ้นไปถึง
ค่ะ
50 นะครับ
อืม
แล้วก็อาการก็กำเริบมาจากการที่เขาไม่หายจากการผ่าตัดที่ประเทศไทย เขาเป็นชาวมาเลเซียภรรยาคนไทยเพราะนั้นมาผ่าตัดที่ประเทศไทยต่อมาก็ไปรักษาที่สิงคโปร์ครับ ที่โรงพยาบาลที่แพงมากเลยนะครับ ในระหว่างนั้นค่าตัวบ่งชี้มะเร็งก็ลดลงเหลือ 1.8 ซึ่งแสดงว่าจาก
ค่ะ จาก50 เนี่ยนะคะ
50 นะครับ ซึ่งถือว่าดีมาก ก็ออกจากโรงพยาบาลปั๊บมันเพิ่มขึ้นใหม่ๆก็เกิด
ฮะ
recurrence นะครับทำเป็นอย่างนี้2ครั้งนะฮะในที่สุดก็มะเร็งก็ลามไปเรื่อยๆ
ฮะ
ก็เข้าไปที่กระดูก ก็เข้าไปที่ไขสันหลัง แล้วก็เข้าไปที่ต่อมน้ำเหลือง
ฮะ
ช่วงนี้เองหมอบอกว่ามันถ้าจะรักษายากแล้วล่ะ
กำหนดวันแล้วว่างั้นเถอะ
ครับ แล้วเขาก็เจ็บไปทั้งตัวนะฮะพอเจ็บไปทั้งตัวเนี่ย
ฮะ ฮะ
การรักษาทุกวิธีทางเนี่ย CA ลดมาได้แค่ 18 นะซึ่งจะต้องลดต่ำกว่า
ค่ะ
5 นะฮะแต่เขาลดมา 18 ในช่วงนี้เองครับบังเอิญผลิตภัณฑ์ของเราไปจำหน่ายอยู่ที่สิงคโปร์ น้ำมังคุดที่อยู่ที่สิงคโปร์เนี่ย
ค่ะ
มิสเตอร์วองก็ไปซื้อมา
อืม
ในปี 51 นะครับ
ค่ะ
แล้วก็พบว่าอาการปวดทั้งหลายแหล่เขาก็ดีขึ้น ก็เลยสงสัยว่าไอ้น้ำมังคุดเนี่ยนะง่ายๆเนี่ยนะน้ำผลไม้เนี่ยนะมันอะไรกันมันทำให้อาการปวดที่จากมะเร็งก็หายไปได้ ได้บินขึ้นมาที่เมืองไทยครับ
อืม
มาที่กรุงเทพแล้วก็คุยกับผม
อืม
ว่าเป็นเพราะอะไรผมอธิบายให้เขาฟังนะครับแล้วผมก็ให้แคปซูลเขาเพิ่มไปให้กินวันละ6แคปซูลเพิ่มขึ้นมาตอนนั้นเขากินน้ำมังคุดของเราวันละ600 ซีซี 600 ml คือ2ขวดนะฮะ
ค่ะ
ก็ สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อร่วมด้วยช่วยกันระหว่างแคปซูลแล้วก็น้ำมังคุด ค่า CA ใน2เดือนต่อมาครับเมื่อกี้เราอยู่บอกว่าอยู่ที่18นะฮะลดมาได้แค่18ลดลงเหลือ
ฮะ
3.8 ในเวลา2เดือน นะฮะ
อืม
แล้วในเวลา4เดือน เหลือ
ค่ะ
1.9 แล้ว6เดือนเหลือ 1.2 นะฮะ
ฮะ
อาจารย์ครับนี่คือสิ่งที่เราไม่เชื่อนะฮะแต่มันเกิดขึ้นแล้วปัจจุบันเนี่ยมิสเตอร์วองยังมีชีวิตอยู่นะครับ
ฮะ
7ปีแล้วครับนะฮะ
เลยช่วงเวลาที่หมอกำหนด
7ปีแล้วนะครับ
ค่ะ
รายหนึ่งซึ่งอยากจะเอามาเล่าในวันนี้นะครับก็คือคุณสุภัสราเอ็มเอซึ่งเป็นพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลพัทลุง เธอเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากเอ้ยไม่ใช่ต่อมลูกหมาก <laughs> ผู้ชายมีต่อมลูกหมากต่อมน้ำเหลืองนะฮะแล้วก็ลามไปที่กระดูกขา
ค่ะ
ก็ทำให้ขาขาด2ท่อนเลยอาจารย์คงจำเธอได้
จำได้ค่ะ
นะเป็นสตรีที่น่ารักทีเดียวนะครับขาด2ท่อนแล้วก็เดินไม่ได้แน่นอนนะฮะก็มะเร็งต่อมน้ำเหลืองระยะที่4นะฮะเคมีบำบัดไป8ครั้งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ต่อมา มะเร็งก็ลามไปที่กระดูกก็ทำให้กระดูกต้นขาขาดเป็น2ท่อนนะครับก็ต้องผ่าตัดแล้วก็ใส่เหล็กที่ขาแล้วก็พยายามฉายแสงเพื่อกระตุ้นให้มีการงอกของกระดูกแต่ก็ทำไม่สำเร็จนะครับ
ค่ะ
ต้องทำการถ่ายกระดูก skin graft นะฮะ
ค่ะ
ตัดกระดูกเชิงกรานเนี่ยก็ไปใส่แต่ก็ไม่สำเร็จอีกนะครับ แล้วก็มีอาการปวดที่ขาตลอดเวลาลงน้ำหนักยิ่งปวดซูบผอมและก็อ่อนเพลียนะครับ แพทย์ก็วางแผนว่าจะทำการผ่าตัดซ้ำแล้วคราวนี้จะใส่ซีเมนต์เข้าไปนะฮะ
ควาย
เธอก็ปฏิเสธนะครับแล้วก็เริ่มใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับจากการที่มีคนไข้ที่โรงพยาบาลมาดูพยาบาลบอกว่าอาการเขาดีขึ้นจากมะเร็งจากการใช้มังคุดเนี่ยนะฮะ
ฮะ
เธอก็มีเป็นนักวิชาการนะ
ค่ะ
แล้วก็เคยเข้าใจ เคยฟังเกี่ยวกับงานวิจัยมังคุดของเรามาก่อน
ค่ะ
ก็เลยเริ่มเข้ามาใช้นะครับ วันที่ 7 พฤษภานะครับ2554 นะครับ เธอก็เริ่มใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา 2 สัปดาห์อาการความสดชื่นกลับมาเลย
ค่ะ
เริ่มรู้สึกสดชื่น แล้วก็หลับสนิทนะครับ 3 เดือนต่อมาเนี่ย ไปเอ็กซเรย์ก็พบว่าไอ้กระดูกที่หายไป
งอกแล้ว
เริ่มมีงอก เริ่มมีการงอกเกิดขึ้น
ฮะ
เธอก็ปฏิเสธที่ไปใช้เอ็กซเรย์ใช้ซีเมนต์นะครับ
ฮะ
แล้ว 6 เดือนต่อมาครับไปเอ็กซเรย์ใหม่ กระดูกเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดมาก
ค่ะ
นะฮะ1 ปีผ่านไป แพทย์ก็แจ้งมาว่ากระดูกเนี่ยที่มัน
ติดละ
ติดละต่อติดละ ก็แสดงว่าเซลล์มะเร็งมันต้องหายไปใช่ไหมครับนะฮะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ปัจจุบันครับสุขภาพแข็งแรงครับ แล้วก็เดินได้อย่างเป็นปกตินะครับ ชีวิตเธอมีคุณภาพที่ดีปกติมาเป็นเวลา 3 ปีนะ3 ปี
เท่าที่ทราบตอนนั้นเธอเตรียมตัวสั่งเสียลูกแล้วนะ
6 เดือน ครับ 3 ปี 6 เดือนนะครับ ทั้งหมดเนี่ยที่เราพูดถึงนะฮะเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลในร่างกาย
อ่า
ให้กับผู้ที่ โชคร้ายเหล่านี้นะฮะทำให้เขามีโชคดีกลับมาใหม่
ฮะ
แล้วก็มีคุณภาพชีวิตปกติ
ฮะ
เราไม่ได้บอกว่ารักษาแก้ไขบรรเทา
แต่ยืดเวลาให้
จริงๆมันทำได้ไหมทำได้แล้วก็พูดไม่ได้เพราะอย.บอกอย่าพูดนะ เพราะของเราเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทำไม่ได้อย่างนั้นว่าสิ่งที่เราพูดก็เพียงแต่ว่าเราเพิ่มชีวิตให้กับเวลา
<laughs> คือถ้ายังอยู่ต่อก็มีคุณภาพชีวิตที่ดี
ครับแล้วเราก็เพิ่มเวลาให้กับชีวิต
และที่หมอกำหนดก็จะอยู่ยาวกว่าที่หมอกำหนด
และเราหวังว่าจะเนรมิตชีวิตใหม่ให้
แม้คนเรานะถ้าเกิดหมอกำหนดแล้วเราสามารถอยู่เลยหมอกำหนดได้นะมันก็เหมือนกับว่าเราตายแล้วเกิดใหม่อะนะคะ
ครับสองรายนี้ก็คือเป็นเช่นนั้น
ค่ะ
นะครับ
และจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์เสรีก็มีเพื่อนคนหนึ่งนะคะซึ่งเป็นมะเร็งแล้วก็เวลาเราจัดงานจัดการกินเลี้ยงอะไรกันเนี่ยเธอไม่ออกมานานแล้วนะคะ
ครับ
วันนี้มาไหมไม่มา มาไม่ได้ จนกระทั่งในที่สุดเธอดูรายการ แล้วเธอก็สั่งมาอีทเธอสั่งให้ฉันหน่อยสิ
ครับ
ก็เลยสั่งให้ ครั้งแรกเนี่ยเอาไปให้เขาก่อนไม่ให้เขาเสียตังค์เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันไม่ดีขึ้นมาเขาจะว่าให้เขาเสียตังค์แต่พอหลังจากที่เขาทำไปแล้วเขาทานชุดแรกไปแล้วคราวนี้เขาสั่งประจำมาโดยตลอด
ครับ
แล้วระยะหลังพอเราจัดงานจัดการเธอมาแล้วค่ะ
ครับ
เธอออกมาแล้วค่ะนี่คือคุณภาพชีวิตที่ดี
อาจารย์ชื่นใจไหม
ชื่นใจสิคะ
พอพูดตรงนี้แล้วก็รู้สึกปลื้มปิตินะครับ
ใช่ คือพอเขาบอกว่าคราวนี้เขาจะมานะแล้วพอได้เห็นนะชื่นใจมากเลย
ครับ
เพราะว่าเขาไม่ได้ออกงานมาเป็นหลายปีแล้ว
ครับ
แต่ตอนนี้เขาเริ่มออกงานแล้วค่ะนี่แหละค่ะคือเรื่องราวของมิติใหม่เพื่อสุขภาพที่เรานำมา
ครับ